ทศชาติชาดก เรื่อง มโหสถบัณฑิต ผู้ยิ่งด้วยปัญญาบารมี ตอนที่ 86 จากตอนที่แล้ว มหาอมาตย์ผู้ที่มาพบมโหสถ ได้ถามมโหสถว่า ข้าพเจ้าไม่เข้าใจเลย ก็ในเมื่อท่านกล่าวว่า ปัญญาน่ะมีคุณมากมาย แต่ในยามคับขันเช่นนี้น่ะ ปัญญาที่ท่านมีเนี่ยกลับไม่ได้ช่วยอะไรท่านเลย มโหสถบัณฑิตกล่าวตอบว่า การที่ข้าพเจ้าต้องมาทำงานเช่นนี้น่ะ ก็เพราะรู้จักการอันสมควร คือในเวลาที่ข้าพเจ้าเห็นว่าไม่ปลอดภัย ก็จำต้องหลีกไปซะ ท่านเองก็รู้ไม่ใช่หรือว่า พระราชาน่ะ ทรงเมตตาต่อข้าพเจ้ามากมายปานใด แต่ในยามที่ทรงกลิ้ว ความกลิ้วของพระองค์น่ะ ก็จะต้องมีมากมายปานกัน อมาตย์ก็รับว่า จริง แต่การหนีมาอย่างนี้น่ะ ท่านไม่เกรงว่าเท้าเธอจะทรงเข้าพระทัยผิดเอาดอกหรือ มโหสถบัณฑิต จึงอธิบายต่อว่า เหตุที่ข้าพเจ้ามาทำงานปั้นหม้ออยู่เช่นนี้น่ะ ย่อมจะยืนยันว่า ข้าพเจ้า มิได้คิดกำเริบเสบสาร ดังที่อาจารย์เหล่านั้นกล่าวหา เมื่อพระราชาทรงทราบข่าวว่า ข้าพเจ้าเนี่ย มาเลี้ยงชีพด้วยการปั้นหม้อ ความระแวงที่เคยมีก็จะหมดสิ้นไป ข้าพเจ้าเชื่อว่า ในไม่ช้านะ พระราชาก็จะต้องทรงเรียกร้องหาปัญญาอีกอย่างแน่นอน และบัดนี้ทุกอย่างก็เป็นไปตามที่ข้าพเจ้าคาดไว้แล้ว อมาตย์ได้ฟังเหตุผลของมโหสถแล้ว ก็สิ้นสงสัย จึงได้มอบทรัพย์พันกหาปณะ พร้อมกับผ้าใหม่คู่หนึ่ง ที่ทรงพระราชทานมาให้แก่มโหสถ แต่มโหสถ ก็ได้มอบทรัพย์นั้นทั้งหมด ให้แก่นายช่างหม้อ พร้อมกับกล่าวขอบคุณที่ให้ที่พึ่งพิงในยามยาก ฝ่ายนายช่างหม้อ ครั้นทราบภายหลังว่า ชายหนุ่มผู้มาขอพำนักอยู่ในเรือนของตน มีตำแหน่งเป็นถึงราชบัณฑิต ก็ตกใจกลัวจนลนลาน เกรงว่าตนน่ะอาจต้องโทษสถานหนัก เพราะเหตุที่ตนบังอาจใช้งานมหาบัณฑิต ให้เป็นลูกมือช่วยปั้นหม้อมานานแรมเดือน จึงรีบขอโทษขอโพยมโหสถบัณฑิตเป็นการใหญ่ว่า โอ้ท่านมหาบัณฑิต ข้าพเจ้านี่นะ ช่างไม่รู้ที่ต่ำที่สูงเอาซะเลย เพราะข้าพเจ้าแท้ๆ ท่านถึงต้องมาตกระกำลำบาก ขอท่านโปรดยกโทษให้กระผมด้วยเถิด มโหสถ เห็นอาการตื่นกลัวของนายช่างจึงปลอบว่า ท่านอาจารย์ ท่านอย่าได้วิตกกังวลไปเลย ท่านน่ะ เป็นผู้มีอุปการะแก่กระผมต่างหากล่ะ ท่านเมตตาให้ที่พักพิงแก่กระผมเนี่ย ได้สอนศิลปะเครื่องเลี้ยงชีพแก่กระผม เพียงเท่านี้นะ กระผมก็เป็นหนี้บุญคุณท่านอาจารย์มากพอแล้ว ทรัพย์พันกหาปณะนี้นะ กระผมยินดีมอบให้ท่านอาจารย์ขอรับ ว่าแล้วมโหสถบัณฑิต ก็ขยันขยอให้นายช่างรับทรัพย์นั้นไว้ ครั้นได้ร่ำลานายช่างหม้อ และเหล่าสหายเรียบร้อยแล้ว มโหสถก็ก้าวขึ้นสู่รถม้า ทั้งที่เนื้อตัวยังคงเปรอะเปื้อนด้วยดินโคลน จากนั้นจึงได้เดินทางออกจากทักขินยะวมัชคาม มุ่งหน้าสู่มิถิลานครในทันที เมื่อกลับมาถึงพระราชวัง มโหสถบัณฑิต ยังมิได้เข้าเฝ้าพระเจ้าวิเทหราชในทันที แต่ให้โอกาสมหาอมาตย์เข้าเฝ้าก่อน เพื่อทูลถวายรายงานให้ท้าวเธอทรงทราบล่วงหน้า ส่วนตน ก็ยังคงยืนรออยู่ภายนอกเขตพระราชฐาน ขอเดชะ บัดนี้ข้าพระบาท ได้พามโหสถบัณฑิตมาเข้าเฝ้าแล้วพระพุทธเจ้าค่ะ ครั้นพระเจ้าวิเทหราช ทรงสดับข่าวการกลับมาของมโหสถบัณฑิต ก็ทรงโสมนัส รีบตรัสถามท่านอมาตย์ว่า ท่านน่ะพบมโหสถที่ไหนหรือ อมาตย์จึงกราบทูลว่าที่เรือนช่างหม้อ ในหมู่บ้านทักขินยะวมัชคามพระเจ้าค่ะ อย่างนั้นหรือ แล้วท่านทราบหรือไม่ล่ะว่า มโหสถน่ะไปทำอะไรอยู่ที่นั่น อมาตย์ทูลรับสนองว่า ทราบพระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถน่ะ ได้เลี้ยงชีพด้วยการรับจ้างปั้นหม้อ แต่เป็นลูกมือช่วยงานทุกอย่าง ในวันที่ข้าพระบาทพบมโหสถ ยังเห็นมโหสถ ขนดินเหนียวที่จะใช้ปั้นหม้ออยู่เลย ข้าพระบาทเห็นแล้วก็อดที่จะสงสารไม่ได้ เพราะเนื้อตัวสกปรกมอมแมม ดูเลอะเทอะเปรอะเปื้อนไปด้วยดินโคลน แม้แต่ขณะนี้น่ะ ก็ยังไม่ได้อาบน้ำเลยพระพุทธเจ้าค่ะ พระเจ้าวิเทหราช ได้สดับคำของอมาตย์แล้ว ก็ทรงดำริในพระทัยว่า มโหสถ หาได้เป็นไปตามคำของอาจารย์เสนกะเลยแม้แต่น้อย เพราะหากมโหสถคิดตั้งตนเป็นศัตรูกับเราจริงเนี่ย ก็คงถือโอกาสเตรียมซ่องสุมกำลังคนเพื่อหวังเป็นใหญ่ ที่ไหนล่ะจะไปปั้นหม้อเลี้ยงชีพอยู่เช่นนั้นน่ะ เมื่อทรงคลายความระแวงในมโหสถลงไปแล้ว ท้าวเธอจึงมีรับสั่งกับมหาอมาตย์ว่า ท่านน่ะ จงกลับไปบอกมโหสถด้วยว่า เรายินดีต้อนรับเธอกลับคืนสู่มิถิลานคร แต่ขอให้เธอ จงกลับไปอาบน้ำชำระกายซะก่อน ภายหลังจึงค่อยกลับมาเข้าเฝ้าเราตามปกติ โดยให้ถือปฏิบัติเหมือนเช่นที่ผ่านมาเถิด อมาตย์น้อมรับพระกระแสรับสั่งของท้าวเธอแล้ว ก็รีบนำข่าวดีนั้น ไปแจ้งแก่มโหสถบัณฑิตทันที มโหสถบัณฑิต รับทราบพระกระแสรับสั่งนั้นแล้ว ก็รีบปฏิบัติตามพระราชดำรัส โดยรีบกลับไปยังเรือนของตน ได้พบนางอมราเทวี ซึ่งเฝ้ารอคอยการกลับมาของมโหสถอยู่ ที่หน้าประตูเรือน ครั้นต่างได้เล่าความเป็นไปของกันและกันให้ทราบแล้ว มโหสถก็ขอตัวไปอาบน้ำชำระกาย แต่งกายด้วยผ้าเนื้อละเอียด ประดับเครื่องอิสริยยศดังเดิม ครั้นแล้วจึงรีบกลับมาเข้าเฝ้าพระราชาณท้องพระโรง เมื่อได้รับพระบรมราชานุญาตให้เข้าเฝ้าได้ มโหสถบัณฑิต จึงก้าวเข้าสู่ท้องพระโรง ถวายบังคมพระราชา แล้วนั่งณที่อันสมควร อ๋อมโหสถกลับมาแล้วหรือ ท้าวเธอทรงมีพระดำรัสถามมโหสถก่อน พระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถทูลรับด้วยอาการปกติ ก็เธอน่ะไปอยู่ที่ไหนมาเล่า ขอเดชะ ข้าพระบาทไปอยู่ที่บ้านในช่างหม้อพระพุทธเจ้าค่ะ มโหสถ ตอบด้วยอาการที่สงบนิ่งตามวิสัยของบัณฑิต ก็ยิ่งทำให้พระเจ้าวิเทหราช ทรงอัศจรรย์ นึกชื่นชมในความเป็นบัณฑิต ที่มั่นคงอยู่ในศีลธรรมของมโหสถ แต่ว่าท้าวเธอ จะตรัสถามอะไรอีกนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป